สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะก็กลับมาพบกับ ID Podcast นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับวงการ T-POP และวันนี้นะคะหนึ่งในสมาชิกที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน เธอเนี่ยนะคะถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง 4EVE นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยด้วยความที่เธอเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความสามารถที่เรียกได้ว่ารอบด้านจริงๆนะคะสำหรับคนนี้ ซึ่งสมาชิกที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงนั่นก็คือโจรินนั่นเองนะคะ ชื่อจริงของเธอเนี่ยนะคะก็คือโจรินคัมภีรพันธ์นะคะ ก็ภูมิลำเนาของโจรินเป็นคนเชียงใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนที่อยู่ในรายการเนี่ยนะคะ เธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นจริงๆ ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้น แล้วก็การแรปนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของโจรินเลยก็คือการแสดงสีหน้านั่นเองนะคะ เธอมักจะมีการแสดงสีหน้านะคะที่เป็นเอกลักษณ์ มีความเท่ๆชิคๆอยู่ในตัว จนทำให้กลายเป็นเสน่ห์ของเธอ แล้วก็ทำให้จดจำเธอได้จากตรงนี้นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นสมาชิกนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนก็ต่างพูดถึงนั่นเอง สำหรับโจรินเนี่ยนะคะ เธอเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการทำกิจกรรมเนี่ยมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเลย เธอเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับการร้องการเต้นเนี่ยมาค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะ เธอเคยแข่งขันเวทีระดับใหญ่ๆด้วย นอกจากนั้นนะคะ โจรินเองก็เคยแข่งขันเวทีใหญ่ของ AIS มาแล้วนะคะ ก็คือแข่ง present ความเป็นตัวเอง เธอเนี่ยนะคะ ตอนนั้นก็ได้มีการไปโชว์การเต้น จนทำให้เธอเนี่ยนะคะ ชนะเลิศอันดับที่1มาแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่โดดเด่นในเรื่องของการร้องการเต้นจริงๆสำหรับคนนี้ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยของโจรินนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเคยไปออดิชั่นนะคะ ค่ายเกาหลีค่ายใหญ่เลย อย่างค่าย SM Entertainment นั่นเองนะคะ เป็นค่ายที่ถือได้ว่าเป็นค่ายต้นสังกัดของศิลปินเกาหลีหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น Girl Generation นะคะ Super Junior NCT Red Velvet ต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นค่ายที่ใหญ่จริงๆ แล้วโจรินเนี่ยนะคะ เธอก็ได้มีโอกาสไปพิสูจน์ความสามารถนะคะ ตามความสนใจของเธอ แล้วก็ได้มีการไปออดิชั่นมาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งโจรินเนี่ยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในด้านของศิลปะภาพยนตร์มากๆ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะ ได้เข้าศึกษานะคะ อยู่ที่วิชาภาพยนตร์นะคะ คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองนะคะ เธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ มีความสดใสร่าเริงแล้วก็ชื่นชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆพร้อมชื่อกับเธอที่ถือได้ว่าเก๋มากๆสำหรับชื่อโจรินนั่นเองนะคะเป็นชื่อที่โดดเด่นแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำใครเลยที่มาของชื่อเนี่ยนะคะก็คือคุณพ่อเนี่ยตั้งให้ตามเพลงที่คุณพ่อของเธอเนี่ยนะคะชอบนั่นเองนะคะโจรินเนี่ยนะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบในด้านนี้นะคะในอนาคตเนี่ยโจรินนะคะเธอก็เคยได้บอกนะคะว่าเธอก็อยากจะทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะเพราะว่าก็เรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์มานะคะแล้วก็อยากจะลองงานแสดงแล้วก็เขียนบทนั่นเองนะคะเธอก็ได้พูดถึงในสิ่งที่เธอเนี่ยนะคะอยากทำในอนาคตซึ่งตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยได้ทำตามความฝันของตัวเองเพราะว่าตอนเด็กๆเธอก็เคยฝันอยากจะเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ก็ถือได้ว่าได้ทำตามความฝันนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็กลายมาเป็นศิลปินนะคะในวงเกิร์ลกรุ๊ปเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง 4EVE นั่นเองนะคะแล้วก็ยังโดดเด่นมากๆเลยนะคะทำให้หลายๆคนต่างมาชื่นชอบนะคะสำหรับวง 4EVE นะคะแล้วเธอก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มากความสามารถนะคะแล้วก็ยังเป็นสมาชิกนะคะที่อยู่ในแก๊งของชลาลายนั่นเองนะคะก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอายุเยอะในวงนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับหนึ่งในสมาชิกของวง 4EVE นะคะอย่างโจรินนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ